<laughs> เพื่อนๆ ดู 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 ยิ่งมาทางนี้ยิ่งตกหนัก พี่ชายรอน้องชายมากวาดหิมะออกจากทางเดินเพื่อนๆ <laughs> แกทำไม่ไหวคงอายุมาก เดี๋ยวไปช่วยพ่อใหญ่ยกของก่อน Kan jag hjälpa, darling?
Nej, behövs inte. Jag fixar det.
โอ้ย แกไม่ให้ช่วย ฉันทำเอง แกว่าอย่างนี้นะเพื่อนๆ